เวลาเราไปเปิดบัญชีให้ลูก เขาเอาอะไรบ้าง เขาถามหาอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับแม่พริกนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่นะคะ ใครที่มีโอกาสได้เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าเกิดว่า ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่ออีฉันก็เพิ่งเปิดช่องนี้มาได้ไม่กี่วัน วันนี้อีฉันจะมาแนะนำคุณแม่ๆที่คิดจะฝากเงิน ให้ลูก มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ช่วงที่พริกคุยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กบ้าง เพราะว่าน้องยังไม่นอนนะคะ น้องสองคนยังเล่นกันอยู่ เออจะมี มีธนาคารออมสินที่อีฉันไปไปสอบถามรายละเอียดมาธนาคารนี้ที่เราสามารถเปิดบัญชีให้กับลูกได้นะในเมื่ออีฉันเลือกธนาคารออมสินอีฉันก็จะพูดเฉพาะเรื่องธนาคารออมสินตอนอีฉันไปเปิดอีฉันก็เอาแค่ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบเกิดลูกไปอีฉันเตรียมไปแค่นี้เจ้าหน้าที่เขาจะถามเราว่า เราจะเปิดบัญชีให้ลูก แบบไหนแบบ รายเดือนแบบรายปีพริกเลือกระยะเวลา ยี่สิบ ปีหมายถึงว่าลูกของพริกอายุ ยี่สิบ ปีเขาถึงจะสามารถเบิกเงินจำนวนนี้ มาใช้ได้แล้วถ้าใคร ติดตามพริกพริกก็จะ มาแนะนำเป็นเป็นเรื่องๆไปนะแรกเลยนะที่พริกเปิดประตูอีสเข้าไปเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่า เพื่อนๆฟังดีๆนะคะคุณแม่ๆฟังดีๆนะข้อนี้สำคัญนะ ถ้าใครจะไปเปิดบัญชีให้ลูกที่ธนาคารออมสินต้องเอาอะไรไปบ้าง หนึ่ง บัตรประชาชนของตัวคุณแม่ ตัวจริงนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน ตัวจริง ใบเกิดของลูก ตัวจริงบัตรประชาชนบิดาหรือมารดาตัวจริงนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนี่ย นี่ นี่นะคะ ก็ พริกมีลูกสองคนเนาะ พริกก็เปิดเปิดไว้เปิดไว้สองบัญชีนะคะเนี่ยเห็นว่ามันมีประโยชน์สำหรับ คุณแม่ๆทั้งหลายที่มีลูกแล้วแบบบางคนคิดอยากจะเปิดบัญชีให้ลูกก็แบบ ไม่รู้ว่าเออจะไปธนาคารไหนดีต้องเอาอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ตามนี้เลยนะคะไปรอบแรกไม่สำเร็จต้องไปรอบที่สองใครที่แบบเป็นคุณแม่แล้วมีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะเวลาพริกมี อะไรใหม่ๆมาอัปเดตเพื่อนๆจะได้รู้สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะดึกแล้วค่ะห้าทุ่มกว่าแล้วเนี่ยเพราะว่าจะทำกลางวันก็ไม่ว่างเพราะว่าช่วงนี้เด็กๆเรียนออนไลน์นะคะลูกอีฉันเนี่ยมีสองคนอีฉันต้องสอนทั้งสองคนนะคะป๊าป๊าเขาก็ไม่ว่างก็เลยคิดว่าจะเลือกเวลากลางคืนนี่แหละเพื่อที่จะถ่ายคลิปนะใครที่แบบเข้ามาดูแล้วเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ